เริ่มเดือดนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปค่ะ สักประมาณสองช้อนชานะคะ เกลือนะคะจะช่วยให้ผักของเรานะคะมีความสด สีสวยสดใส ใส่ผักลงไปลวกได้เลยค่ะ ลวกสักครู่นะคะ ให้พอสุกค่ะ ให้พอนิ่มตามที่เราต้องการเนาะ พอได้ตามต้องการนะคะ เราก็นำผักขึ้น